สวัสดีครับ ผมเวฟศิรวิทย์สุริยำรงเป็นผู้ชนะ รางวัล People Choice Award จากการประกวด อาร์ ซี บี Portrait Prize ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออั่งเปานะครับ รณชาติ หมักวิเชียร เป็นผู้ชนะจาก การแข่ง Portrait Prize ได้รับรางวัล Packing Room Prize ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง
วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามที่ถูกถามเข้ามามากที่สุดเกี่ยวกับงานประกวด Italthai Portrait Prize ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดึงออก เส้นทางในการเป็นศิลปินเริ่มจากอะไร แย่ละ <laughs> ก็คือจริงยังไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินนะแบบเป็นแค่คนที่ชอบเขียนรูปแล้วก็บังเอิญว่าเวลาเมื่อก่อนชอบดูงานศิลปะอย่างเงี้ยชอบจะชอบดูรูปที่เป็นเกี่ยวกับคนเป็นพิเศษนะฮะแล้วบังเอิญว่ารายการประกวดที่ผ่านมามันเกี่ยวกับการเขียน portrait ที่แบบชอบก็เลยเริ่มส่งประกวดคำถามต่อไปทำไมถึงสนใจในการวาด portrait เรารู้สึกว่าภาพ portrait เนี่ยมันหรือภาพคนเนี่ยมันสื่ออารมณ์ปะทะกับคนดูได้ล้ำกว่าภาพประเภทอื่นๆนะก็เลยชอบในการดูงาน portrait แล้วก็เขียน portrait ด้วย ก่อนการแข่งขันวาดภาพ portrait อาร์ ซี บี Portrait Prize สองพันยี่สิบสอง ที่ชนะรางวัลมานี้เคยประกวดวาดภาพหรือส่งผลงานไปเวทีไหนมาก่อนหรือไม่ นี่คือไม่เลยส่งที่เดียวเลยเห็นว่าจริงๆเราเป็นคนที่เขียนแบบเขียนเอาสนุกไม่ได้กะว่าจะจริงจังหรือจะไปส่งประกวดที่จะเป็นเหมือนศิลปินท่านอื่นที่เขาแบบตามทางของเขาที่ว่าเป็นขั้นบันไดว่าต้องประกวดได้รางวัลถึงจะไปเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่บังเอิญว่ารายการนี้มันเหมือนว่าเราชอบงาน portrait อยู่แล้วแล้วเหมือนเป็นครั้งแรกที่มีการจัดการวาดประกวด portrait จริงจังครั้งแรกในไทยก็เลยเออลองส่งดูก็ได้แล้วเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าเราต้องจบศิลปจบศิลปะหรือว่าเป็นศิลปินอาชีพอย่างเงี้ยใครก็ส่งได้ก็เลยลองส่งดูครับผมคิดว่าการเป็นศิลปินที่เรียนรู้ด้านศิลปะด้วยตัวเองมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างมันก็เป็นดาบสองคมอะฮะคือเราค่อนข้างที่จะไม่มีรูปแบบตายตัวแบบว่าเราอยากจะเริ่มยังไงก็ได้ เท่าที่รู้มาว่าถ้าเรียนเนี้ยอาจจะต้องแบบมี pattern ชัดเจนอย่างขึ้นโครงหรือว่าลงรวมๆหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ได้เรียนเราก็จะแบบว่าวันนี้เราอยากทำแค่มุมเดียวหรือวันนี้เราอยากทำเทคนิคนี้หรืออะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเหมือนเรียนรู้ได้ตลอดเวลาไม่มี pattern ชัดเจนอย่างเงี้ยครับจะทำให้งานมันไม่เลี่ยนแล้วก็อาจจะ เหมือนแตกต่างในทุกชิ้นก็ได้ <laughs> อาจจะบังเอิญได้ แบบผลงานที่ดีออกมาได้ เริ่มเลย
รู้ตัวว่าเป็นคนรักศิลปะตั้งแต่ตอนไหน และรู้ได้อย่างไร เอ่อตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ คือตอนเด็กๆผมอยาก ผมไปดูหนัง และทีนี้คุณพ่ออะ ก็วาดรูปตัวละครที่ผมชอบให้ดู ผมก็อยากวาดวาดได้วาดได้บ้าง ก็เลย วาดตามพ่อ และทีนี้ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ชอบเลยครับ อายุเท่าไหร่ตอนส่งผลงานประกวดเข้า Portrait เข้า อาร์ ซี บี Portrait Prize สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ด ปีครับ กำลัง เอ่อเรียนชั้นม หก อยู่ แล้วก็ยุ่งๆกับงานที่โรงเรียน ตอนส่งผลงานเข้าประกวดนี่คือ เอ่อทำงานโรงเรียน เอ่อน้อยมาก <laughs> ก็เลยต้องแบ่งเวลาสองอย่าง พอทำพอได้ทำเสร็จปุ๊บก็เลยต้องไปเคลียร์งานที่โรงเรียน ครับ มีเสียงตอบรับจากครอบครัวหรือเพื่อนๆ อย่างไรตอนที่รู้ว่าเราชนะรางวัล ทุกคนดีใจมากๆเลยครับ แบบว่านี่เป็นรางวัลแรกที่ผมเคยได้เลย แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ด้วย ก็เพื่อนก็จะเรียกว่าเสี่ยเปา สองร้อยเค
เหมือนรวยมาก <laughs> เขาบอกเพื่อนเรียกศิลปินแห่งชาติเลย <laughs> เพื่อนผมเล่นใหญ่
สำหรับคุณแล้ว คิดว่าอายุเป็นอุปอุปสรรคสำคัญ กับการเป็นศิลปินหรือไม่ ผมคิดว่าไม่ครับ แค่เอ่อเราคิดจะลงมือทำแล้วก็สร้างผลงานออกมา มันก็ เราก็สามารถเป็นได้แล้วครับ ข้อดีข้อเสียของการเริ่มสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ และเป็นศิลปิน ตั้งแต่อายุยังน้อยคืออะไร ข้อดีข้อดีคือเราถ้าเรา รู้ตัวเร็วเราก็จะสามารถมุ่งทางนี้ได้เร็วครับ ส่วนข้อเสีย คือสร้างตัวยากครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ศิลปินจะไปดังตอนมีอายุแล้ว
ผมว่าก็ดีเหมือนแบบว่าเหมือนที่น้องบอกว่าเราก็จะได้แบบมุ่งไปใน เส้นทางที่เราเลือกเลยแบบว่าถ้าค้นหาตัวเองเร็วก็ ก็เป็นสิ่งที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลงทางไปในไปทำอย่างอื่น อือฮึ ส่วนข้อเสียก็น่าจะไม่รู้ น่าจะไม่มีเราเจอเราเจออะไรเร็วๆก็ดีเป็นสิ่งที่ดี
ข้อเสียมีน้อย ใช่
อาจจะแบบไม่ได้ไปลองอย่างอื่นหรือเปล่า ซึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่
ภาพที่ภาพที่ส่งเข้าประกวดมีชื่อว่าอะไร ทำไมถึงเลือกวาดผู้เป็นแบบที่ส่งเข้าประกวดมา Painter and Painting in in Painting ก็คือเหมือนว่าก็คือเป็นเล่นคำว่าเหมือนเป็นศิลปินกับงานศิลปะของเขาในภาพงานศิลปะของผมอีกที ซึ่งที่แบบที่วาดก็คือวาดโบปันธิตาก็คือเป็นเป็นคนที่เอ่อเป็นแรงบันดาลใจแรกในการอยากลองเขียนรูปของผมก็เลยเลือกเขามาเป็นแบบ
ภาพที่ผมเขียนขึ้นมาชื่อว่าเอ่อเวลาและความห่วงใยครับ ในภาพเนี่ยมีคุณพ่อกับอากงที่ผมเลือกเพราะว่าคุณพ่อกับอากงมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ทุกเช้าพ่อก็จะเดินไปทักทายอากงตอนเช้า ทั้งสองก็ดูเริ่มเริ่มแก่แล้ว <laughs> ผมก็เลยสนใจแล้วก็มันเป็นเรื่องของเวลาด้วยครับ ด้วยความแก่
ช่วยเล่าเรื่องราวเบื้องหลังภาพที่ส่งประกวดให้ฟังได้ให้ฟังหน่อย ตอนนั้นที่วาดในงานก็จะมีโบแล้วก็เหมือนช่วงนั้นเขาทำงานเอ่อเป็นเป็นนิทรรศการเดี่ยวของเขาครับ ก็คือจะเป็นภาพตัวเขาเต็มไปหมดเลยข้างหลังแล้วเขาก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากเลยมันมันเยอะมากแล้วเขาก็เหมือนมันท้อนะเขาเขียนซ้ำไปซ้ำมาผมก็เลยแบบไหนลองดิเรา
<laughs>
<laughs> เอางานเขามาเป็น background เราแค่เขียนแค่เสี้ยวเดียวของเขาเรายังจะสลบเลยฮะ <laughs> เราเลยเออเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงบ่นภาพเบื้องหน้าก็เป็นภาพโบที่เหมือนเราก็ขับเน้น detail มากกว่า ซึ่งแต่งตัวเหมือนกับงานเขาเลย ก็เลยเป็นเบื้องหลังเล็กๆว่าจริงๆก็อยากลองท้าทายดูว่ามันถ้าเขียนเยอะๆบ้างมันจะรู้สึกยังไงก็คือเราก็คงไม่ทำละ <laughs> รูปเดียวพอ
เรื่องราวเบื้องหลังของภาพที่ผมวาดคือ ตอนคิดหาแบบที่จะวาดอ่ะมันมันก็ยากแต่ว่าพอตกผลึกได้ปุ๊บเราก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเลยสามารถผมรู้สึกว่ามันสามารถสื่อออกมาให้คนเห็นแล้วเข้าใจได้ แล้วก็ตอนตอนทำงานนี่คือทำแทบทั้งวัน <laughs> เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว ตอนที่ไปบอกให้คุณพ่อกับอากงเป็นแบบคือเขาก็สนับสนุนเราเต็มที่ครับยอมเป็นแบบให้
เทคนิคที่ใช้และอุปสรรคที่เจอขณะวาดภาพมีอะไรบ้าง เทคนิคที่ใช้ก็คือผมเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบก็คืออุปสรรคที่เจอก็คือบางทีมันผมใช้ก้อนสีที่มันหนาบนในส่วนของพื้นผิวหน้าแล้วมันไม่แห้งมันก็มันก็เป็นอุปสรรคว่าเราเราจะจบงานเร็วไม่ได้มันต้องรอให้ให้แห้งแล้วสงสารแบบต้อง <laughs> ต้องรอกับเราไปกับเราด้วย
เทคนิคที่ผมใช้เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบเหมือนกันครับ เอ่ออุปสรรคคือ ผมทำงานเสร็จส่งทันเวลาพอดี แล้วก็ คือ มันแห้งสีน้ำมันมันแห้งช้าด้วยความที่แห้งช้าก็เลยต้องใช้เวลากว่าจะกว่าจะแห้ง ใช่
ช่วยเล่าถึงความกดดันของการเป็นศิลปินรุ่นใหม่ในการส่งผลงานเข้าประกวดให้เราฟังหน่อย ผมว่า ความเห็นของผมก็คือ ยิ่งเป็นศิลปินรุ่นใหม่ยิ่งกดดันน้อยกว่าเพราะว่าเหมือนเรา เราไม่มีอะไรจะเสีย <laughs> เหมือนว่าเราเราแบบ คือถ้าเราไม่ได้เราก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ถ้าเราได้มันก็เหมือนเป็นรางวัล เป็นรางวัลมากกว่า
ความกดดันนี่คือ อ่ารุ่นนี้คือมาแข่งกับรุ่นศิลปินหลายคนเลย มันเลยน่ากลัวด้วย <laughs> แต่ก็ทำให้ดีที่สุดครับ ความกลัวว่าจะส่งส่งผลงานไม่ทันครับ ตอนจะส่ง
แต่ไม่ได้กลัวว่าจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<laughs>
นิดนึงนิดนึงครับนิดนึง
โมเมนต์ที่ กรรมการประกาศว่าได้รางวัลคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ช่วยเล่าประสบการณ์วันนั้นให้เราฟังหน่อย ก็ดีใจนะเพราะว่าของผมมันประกาศ ออนไลน์แล้วเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกอะไรผมไถ่เฟซแล้วมันก็ขึ้นงานเราเราก็งงว่าเอ๊ะ งานเราดีกว่าทำไมได้รางวัลเออก็เออได้รางวัลเราก็โทรไป บอกโม้ก่อนโม้แม่ก่อน <laughs> ก็ก็ดีใจครับ ก็เซอร์ไพรส์นะค่อนข้างเซอร์ไพรส์
วันที่ประกาศความรู้สึกคือยิ้มยิ้มจนเมื่อยแก้มเลยครับ แบบ เอ่อ อยู่ดีก็เป็นงานผมเปิดลงมา ใช่ แล้วก็ออกไปรับรางวัลกับชัชชาติท่านชัชชาติ <laughs> ตื่นเต้นมากครับ นั้นผมมากับที่ โรงเรียน เอ่ออาจารย์เป็นคนพามา มากับรถโรงเรียน วันนั้นเป็นวันอาจารย์ศิลป์เพ็ญศรีพอดี แล้วก็ ไปเหมือนไหว้อาจารย์ศิลป์ขอพรให้โชคดีมีชัย <laughs> ที่เอ่อ วังท่าพระ เอ่อศิลปากรวังท่าพระ แล้วก็มาที่นี่
มีคำแนะนำที่อยากมอบให้กับผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดในปีนี้บ้างไหม มีคำแนะนำ ก็ สำหรับผมก็คือใครที่อยาก ส่งก็ส่งเลยแบบไม่ต้องลังเลมันมันไม่ได้เสียอะไรมัน มันก็ถ้าเราไม่ติดแสดงเราก็แค่แบบ เหมือนก็ขยันฝึก หรือว่าสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ สักวันหนึ่งมันต้องมีโอกาสถ้าเราแบบยังตั้งใจจริงอ่ะผมว่า
ผมอยากแนะนำว่า งานแบบนี้มีที่จัดการวาดภาพเหมือนแบบนี้มีน้อยมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการวาดแบบมีแนวคิดแบบแต่ว่าการส่งผลงานแบบ portrait แบบนี้ คือเราสามารถสื่อทุกอย่างจากท่าทางของคนได้ที่เราวาด อย่างที่บอกส่งได้ไม่เสียหายอะไรครับ แล้วก็มีโอกาสได้แสดงผลงานได้ด้วยครับ ท้ายนี้อยากให้ทุกคนเข้ามาส่งผลงานประกวด Portrait Prize ปี สองพันยี่สิบสาม กันเยอะๆนะครับ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอร์เทรตไพรซ์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ ขอบคุณครับ